คนนี้ผมจองแล้วนะ อนาคตให้เป็นภรรยา เริ่มลง
เฮ้ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับจ๋านะคะจากช่องโคตรจ๊าบ Channel นะคะทุกคนวันนี้นะคะได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ ทุกคนที่จ๋าจะมาเอาคืนจ๊าบนะคะ เพราะว่าจ๋าโดนจ๊าบแกล้งมาหลายคลิปมากๆเลยนะคะ ทุกคน พูดดังไม่ได้ค่ะทุกคนก็คือว่าจ๋าจะไปแกล้งกวนแบบไม่ให้จ๊าบนอนนะคะทุกคนก็คือแบบถ้าคนมันงถ้าคนมันนอนหลับไปแล้วแล้วใครมากวนเงี้ยมันต้องหงุดหงิดใช่ไหมคะทุกคนวันนี้จ๋าก็เลยแบบอืมนอนก่อนดีนักใช่ไหมจัดให้ เราก็จะไปแกล้งจ๊าบกันนะคะทุกคนแล้วจ๋าจะไปแกล้งไงก็ฝากทุกคนไปติดตามชมด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลย อยากหลับก่อนดีนักใช่ไหม
เฮ้ย เล่นอะไรเนี่ย โอ้
อะไร
เล่นอะไรเอาอะไรมาเล่นเอาไปเก็บ โอ้ เขาจะนอน วุ่นวายว่ะ ผมจะหลับจะนอนแม่งมาแกล้ง
A few minutes later.
อะไร
ก็อยากนั่งด้วยหลับไปสิ
โอ้ แล้วเปิดไฟทำไม เขาจะนอนก็โอ้โหชอบมาวุ่นวายเขาตอนเขานอน โอ้ย
เป็นไร
ตัวเขารำคาญไว้อย่ามาเคลียร์นะไปไกลๆ
เออไม่กวนแล้ว
รำคาญ ชอบกวนเวลาเขานอนไม่ชอบเลยเว้ยตัวก็รู้ว่าเขาไม่ชอบ โอ้ ตัว เขาจะนอน
เออ
โอ้
On the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่า ที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นั่นเลี้ยวเธอไม่ตามมาตึงยอมรับกันได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูมันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้
ไม่ข่าวลือแต่ เออ
โอ้รำคา
รู้ต้องการที่รู้ทำใจให้
ญโอ้โห
น้องนั้นมีใจก็ยกมือซ้ายหนึ่งทีถ้าอยากจะได้ความรักที่ดียกขวาอีกทีแล้วกันเมื่อ dancing on the floor เห็นแล้วมันขึ้นสวรรค์แม่กันเลยยาอยากสานสัมพันธ์เรามารักกันได้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าพี่เป็นเสือเธอไม่ต้องเชื่อแค่ข่าวลือแต่ว่าถูกใจน้องจริงอันนี้นั่นเลี้ยวเธอไม่ตามมาตื้อยอมรับกันได้แต่ก่อนเจ้าชู้พอได้เจอหนูมันต้องการแค่อยู่จะรักไม่รักช่วยบอกให้รู้ต้องที่จะรู้ทำใจให้กัน
ไม่ โอ้โห
ไม่ได้หล่อไม่ได้รวยไม่ได้มาคุยให้เธอสนใจก็แค่ผู้ชายธรรมดาไม่มีบ้านโตรถโตมา
คนนี้ผมจองแล้วนะ อนาคตให้เป็นภรรยา
เฮ้ย
รับรองไม่มีนามาเฮ้ย
แล้วหน้าเขาเป็นตัวอะไร
ไม่พูด
บี
โอ้ยไม่พูดไม่พูดไม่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 
ไม่เอาไม่เล่นแล้ว โอ้โหไปเอาผ้าไปเอาอะไรมาเช็ด
ผมดันบังเอิญเจอแม่บังออนสวยเหมือนนางเอกละครหัวใจมันสั่นมันคงต้องการอื่นจากเธอจะพบผมต้องการเธอแค่เท่านั้นไม่หวังเงินคืนใครอื่น
รำ รำคาญชิบหาย คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยนนะครับทุกคน
อ๋อ
อันนี้ถ่ายคลิปเหรอ
ถ่ายคลิปเลย
ถ่ายคลิปแกล้งเขาเหรอ
ถ่าย story ลงเฉย
เอาเหรอ ตัวไปเอาไป รำคาญ
เอาขาด
รำคาญตัวแล้วตัวมาเขียนหน้าเขาทำไมเนี่ยดู
ใครเขียนหัวละ
ตัวนั่นแหละจะมีขายแล้วโอ้โห เลิกหาแล้วพอ
ก็ยังหลับอยู่นะคะทุกคน ได้ อยากหลับดีนักใช่ไหม จัดให้
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
อืมบี ได้อะไรเนี่ย โอ้โห บีเล่นอะไรของบีเนี่ยโอ้โห
ก็แกล้งนิดเดียวเองแม้
คนจะนอนนะมันบีชอบกวนกูวะ ไม่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไรไม่ไร เป็นไร
คุณตัวเล่นอะไรเนี่ย
แกล้งเล่นเฉย ตกใจปะ
ใจดิ
เปิดไฟก่อน มันเป็นยังไงเนี่ยเรา
น่ากลัว
ก็ใครบอกให้หลับก่อนล่ะ
แล้วตัวมาแกล้งเขาอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
ก็หลับก่อนทำไมล่ะ
แล้วเวลาตัวนอนเขายังไม่กวนวีเลยเวลา
มันไม่เหมือนกัน
วีมาทำแบบนี้ไม่ได้
ขวัญเอ้ยขวัญมาขวัญเอ้ยขวัญมา โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาแก้แค้นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องโคตรจ๊าบ Channel ด้วยนะทุกคน
อย่าทะลึ่งเอาคืนบ้างคอยดู